สวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมิงดำ สจรบุญครับ
ก็เริ่มจะซ้อมทำร่างกายแล้ว
ครับผม เริ่มแล้ว
เพราะว่าเรามีรายการแล้ว
ครับผม
วันไหนนะครับ
วันที่ แปด มกราครับ
โอ้ปีใหม่เลยเนาะ
ครับผม
หลังปีใหม่
ครับ
เจอกับศึกหนักเลย
ใช่ครับ <chuckles>
โยธินเอฟเอกรุ๊ปเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงได้เจอกับรุ่นพี่ที่แข็งโป๊กเลยโยธิน
ใช่ครับ ครับ ก็ รู้สึกดีครับผม ก็ได้เจอกับยอดมวยครับ
คือเหมือนขึ้นรายการเจอกันครั้งครั้งหนึ่งแล้วไหมหรือป่ะแต่ว่าทำไมไม่ได้ต่อยกันนะ
ใช่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <chuckles> ครับ
ไม่แน่ใจแต่เขาก็เพิ่งชนะเพื่อนร่วมค่ายเราไกล่า
ครับ ครับผม
แล้วมาถึงคิวเราละ
ครับผม
เตรียมตัวยังไงบ้างเนี่ยไปนี้
ครับ ก็เดี๋ยวยังไม่เร่งครับ ก็
ทำไปเรื่อยๆ
กลับไปเรื่อย
ทำร่างกายไปเรื่อยๆ
ครับผม
ไฟต์สุดท้ายต่อยไว้กับใครอะ
หนักใจไหม อ่าไฟสุดท้าย
ต่อย รณชัยครับผม
อ๋อที่ช่องเจ็ด
ครับผม
อีกเดือนไหนจำได้ไหม
วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ
ยี่สิบสี
ครับเดือนที่ผ่าน
่ตุลา
ครับผม เดือนที่ผ่านมา
ยี่สิบสี่ตุลา
อ๋อ อืมอืม
แล้วพักไปกี่วันนะครับ
นานครับ ก็ประมาณอาทิตย์กว่า ๆ สองอาทิตย์เนี่ยครับก็
อ่าฮะ แล้วก็เริ่มมาเข้าค่าย
ครับผม
หนักใจไหมถามจริงเจอโยธิน
ถ้าถ้าจากวันนี้ไปถึงวันชกวันไหนนะ
ก็หนักใจครับ พี่เขาก็เก่งครับ
เก่งนะ
ชกชกวันไหนนะ
แปดมกรา
แปดมกราถ้าจะไปถึงวันที่แปดนี่คือซ้อมครบเดือนหนึ่งไหมหรือว่ากี่วันได้
ก็ ครบ ครบ น่าจะครบเดือนครับ
ประมาณเดือนหนึ่งพอดี
อืมอืมอืม
อ้าวหนักใจไหมเจอกับโยธิน
ครับ ก็หนักใจครับ ก็พี่เขาแข็งครับ ก็
อืมอืม
เราก็สู้เต็มที่ครับ
อืม
น้ำหนักไหนนะครับที่เจอกันไปดิน้ำหนักน้ำหนักไหน
ร้อยยี่สิบหก นะครับ
เท่ากันเหรอ
ไม่ ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบหก ครับผม
เขาต่อสองปอนด์
ครับผม
ก็เป็นไงเวทนี้พอใจไหม
ครับ พอใจครับผม
เป็นเวทที่เราถนัดเลยไหมแล้วยี่สิบหก
ใช่ครับ
อ๋อเออคิดว่าชกยากไหมโยธินเขาเป็นมวยเข่าที่ข้อแข็งมาก
ครับผม ก็คิดว่าชกยากครับ เขา พี่เขาแก แกก็แข็งครับ
แล้วต่อยยังไงดีทรงนี้
ก็เดี๋ยวต้องดูบนเวทีครับ
ต้องดูอีกที
ครับ มันต้อง
ก็แก้เกมกันอีกทีเพราะว่ามันก็อีกนานอยู่เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
มีเวลาซ้อมเตรียมตัวพอสมควร
ครับผม
เออฟอร์มเราเป็นไงบ้างช่วงหลังที่ฟอร์มดีมากนี่
ครับผม ก็
กี่ไฟต์แล้วครับที่ชนะมา
เจ็ดไฟต์ครับ
เจ็ดไฟต์ติดเลยใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหมชนะใครบ้างเอาที่จำได้
ก็ ครับ ชนะไอ้เพชรรุ่งเรือง
อ่าออสตึกแดง
ครับ ชนะไอ้เทพทักษิณ
เทพทักษิณสอสอนสิงห์
ครับ แล้วก็ชนะไอ้ ไอ้ของจิตรเมืองนนท์ ไอ้
อ๋อไอเพชรสุนที
เพชรสุนทรี แล้วก็
ครับ
ชนะไอ้สุริยันเล็ก
สุริยะเล็กอ่า
ครับ ชนะเดชยาสองครั้ง
สองครั้งแล้วก็ล่าสุดรณชัย
แล้วก็รณชัยครับ
โอ้โหฟอร์มดีมาก
แล้วก็มีเพชร ไอ้เพชรเมืองเอฟ ไม่ใช่ เพชรเมืองศรี
เพชรเมืองศรีออตึกแดงเจ็ดไฟต์ติดเลยอ่ะ
ลี ครับ
โอ้ได้ลุ้นยอดมวยด้วยนี่แต่ว่าเราไม่ได้ต่อยใช่ไหมช่วงก็เลยก็เลยแต่ว่ามีชื่อติดแล้วก็ดีใจแล้วใช่ไหม
ครับผม ครับผมดีใจครับ
ภูมิใจละ ปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบสอง ครับ
ยี่สิบสองเองเนาะ
ครับ
โยธินเท่าไหร่ยี่สิบเก้า
โยธินยี่ยี่จะสามเดี๋ยวปีหน้าก็สามสิบแล้วมั้งโยธิน
อืมอืมอืมมาอยู่
ครับ
พี เค กี่ไฟแล้วครับ
เพิ่ง เพิ่งมาอยู่ไฟต์หนึ่ง
ไฟหนึ่งที่ชนะรณชัยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเป็นไงมาซ้อมที่นี่หนักไหม
ก็หนักอยู่ครับ
ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้บ้าง
ก็มีเยอะครับมี
เยอะนะ อืม
ศิวกรเยอะครับ ฉัตรเพชรพวกนี้ครับ
อืม โอ้ไฟที่แล้วนี่สับจนรณชัยนี่แตกเละไปเลย
ครับผม
อ่าเตรียมศอกมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ครับ <chuckles>
แสดงว่าไฟนี้ก็โยธินต้องต้องระแวงศอกแล้วแหละ
ครับ <chuckles>
เพราะว่าศอกคมมากได้ฉีดเยอะไหมไฟล่าสุด
แสน แสนกว่าบาท
โอ้โหอย่างนี้ก็กำลังใจดีเยี่ยมเลย
ได้แสนมากี่ไฟต์แล้วครับ
ครับ ได้
ก็แต่งเมียครับ
เกือบเกือบเกือบ หกเจ็ด ไฟต์แล้ว
หกเจ็ดไฟต์หลังได้ทีละแสนทีละแสนทุกรอบเลยนี่ใช่ป่ะ
เออก็ได้เมีย ได้เงินแต่งเมียครับ
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
ร้อยยี่สิบหกนี่ทำทั้งหมดกี่กี่กี่โลได้
สี่ห้า โล ห้า โล
สี่ถึงห้ากิโลชกช่องสามกลางวันนะใช่ป่ะ
ครับผม ครับผม
ก็คุ้นชินอยู่แล้วกับช่องสามใช่ไหมเคยต่อยหลายไฟ
ครับ
ก็เดี๋ยวมีเวลาซ้อมอีกพอสมควร
ครับผม
ก็ค่อยร่างทำร่างกาย
ครับ
ไม่แน่เราอาจจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่ะฝากติดตามหน่อยครับแฟนมวยหน่อย
ครับ ฝากติดตามครับ สมิงดำ ช.จรบุญครับ เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
มาอยู่นี่ดูอาวุธอะไรเราเราเยอะขึ้นไหม
ก็เยอะขึ้นนะครับ
ที่เขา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 เน้นให้อะไรบ้าง
ก็มี
ศอก
มีศอก มี
ครับ
ครับ มีศอก มีเตะนะครับ
อ่า แล้วกับโยธินนี่ก็ต้องเล่นข้างนอกดีกว่านะวงในน่าจะแกเหนื่อยหน่อยนะ
ครับ ครับ วงในแกแข็งมากครับ
อ่าต่ำสุดได้เท่าไหร่อะครับชกกลางวัน
น่าจะ ร้อยยี่สิบหก
อ๋อที่ต่ำสุดแล้วเหรอแล้วยี่สิบหกเนี่ยถ้ามากกว่านี้คือไม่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 ได้แล้ว
ครับ
มันจะกลางวันแล้วมันจะฟื้นยากเกินไป
ครับ
ขอบคุณครับ